อ่านไทยให้คล่อง
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนการอ่านแจกลูกคำที่ประสมสระแอ มีตัวสะกดในภาษาไทยกันนะคะ เราจะมาเริ่มต้นในการอ่านแจกลูกคำกันค่ะ โดยในรอบที่หนึ่งให้ทุกคนอ่านออกเสียงแจกลูกคำและอ่านเป็นคำตามครูกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ แขน ขอ แอ นอ แขน แฟน ฟอ แอ นอ แฟน แรด รอ แอ ดอ แรด แฝด ฝอ แอ ดอ แฝด แปด ปอ แอ ดอ แปด แอบ อ แอ บอ แอบ แบบ บอ แอ บอ แบบ แพง พอ แอ งอ แพง แสงแดด สอ แอ งอ แสง ดอ แอ ดอ แดด แสงแดด คราวนี้รอบที่สองจะให้ทุกคนอ่านออกเสียงแจกลูกคำตามครู จากนั้นออกเสียงอ่านเป็นคำด้วยตัวเองนะคะ แบบนี้ค่ะ แขน ขอ แอ นอ
แขน
เรามาเริ่มกันเลยค่ะ แขน ขอ แอ นอ แฟน ฟอ แอ นอ แรด รอ แอ ดอ แฝด ฝอ แอ ดอ แปด ปอ แอ ดอ แอบ อ แอ บอ แบบ บอ แอ บอ แพง พอ แอ งอ แสงแดด สอ แอ งอ แสง ดอ แอ ดอ แดด คราวนี้รอบที่สามจะให้ทุกคนฝึกอ่านแจกลูกคำและอ่านออกเสียงเป็นคำด้วยตัวเองนะคะ แบบนี้ค่ะ
แขน ขอ แอ นอ แขน
เรามาเริ่มกันเลยค่ะ
ติดตามชมสระโอมีตัวสะกดในตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ